สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง KandNot TV อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft Plants vs zombie ซีซั่น 2.5 นั่นเองก็อยู่ใน EP 3 แล้วนะ จากเมื่อ EP ที่แล้วเราได้ทำการปลูกพืชที่สนามหน้าบ้านนั่นเองก็ปลูกได้ไปเยอะมาก ซึ่งมีการ์ดอะไรมั่งก็เพียบเลยนะ แม้กระทั่งกล้วยก็ยังมีแอปเปิลผักกาดวอลนัทแล้วก็หางจระเข้และมีต้นกีฟอมบี้ด้วยนะ ดูจากลักษณะคือต้นไม้แล้วหายไปค่อนข้างเยอะนะแล้วทำไมตรงนี้มีหลุมด้วย ไม่มีดินเนี่ย ไอเดี๋ยวทำไมตรงนี้มีซอมบี้ ซอมบี้อะไรเนี่ย ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นซอมบี้ขุดเหมืองนะ หรือว่าขุดแร่หาแร่หรืออะไรเงี้ย ที่อยู่ในถ้ำอ่ะ โอ้โห แต่ตรงนี้คือแบบว่าโดนทิศเต็มไปหมดเลย เก็บก่อน ไหนดูซิในตู้ drop การ์ดจะมีการ์ดอะไรใหม่ไหม ไหนดูซิ อู้มีการ์ดใหม่นะ โชคดีมากเลยในตู้สุ่มครั้งนี้คือมีการ์ดสีม่วง2อัน โอเคเดี๋ยวกดการ์ดให้หมดก่อน โอเค น่าจะหมดแล้วนะ หมดหรือยังเนี่ย โอเค หมดแล้ว โอ้โห ได้การ์ดเพียบเลย เออ ใช่ ต้องเอาดินไปด้วย จะได้ไปอุดพื้นที่สนามหน้าบ้าน อุดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมื่อคลิปที่แล้วนะ เมื่อคลิปที่แล้วนี่คือแบบ กรง spawn ซอมบี้คือแบบว่าโอ้โห เพียบเลย คลิปที่แล้วนี่คือซอมบี้มากันเพียบเลย มาเรามาปลูกพืชกันดีกว่า พืชที่น็อตแบบว่าทิ้งเอาไว้3การ์ดเมื่อคลิปที่แล้วก็อันนี้ จะว่าไป มันเป็นต้นอะไรอ่ะ อันนี้คือน็อตลืมไปนะ ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรอ่ะ แต่คล้ายๆเหมือนโคมไฟนะ เดี๋ยวขอเก็บท็อตก่อนน่าจะเป็นต้นโคมไฟใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ โอเค ไปดูการ์ดต่อไป การ์ดอันนี้เป็นดาว อันนี้นะจำได้นะ อันเนี้ยจำได้เลยคือมันจะปล่อยเป็นกระสุนหรือว่ากระสุนดาว5แฉก จะว่าไปการ์ดมันมีการ์ดแปลกๆนะ ที่แบบว่าเป็น ยังไงก็ไม่รู้นะการ์ดแปลกๆ2-3การ์ดอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่ว โอเค อันนี้คือเป็นถั่วเลยล่ะ ถั่วสองหัว อันนี้ยังจำได้ ส่วนอันนี้เห็ดตอนกลางคืน อู้ อันนี้เป็นเห็ดตอนกลางคืนที่เป็นแบบเห็ดขี้กลัว ถ้าแบบว่าซอมบี้เข้ามาใกล้อ่ะจะแบบว่ามุดหัวลงไปในดิน ส่วนอันนี้คือเป็นต้นกระบองเพชร อันนี้คือเราจำได้ อันนี้เนี่ย อันนี้เก่ง ถ้ามีซอมบี้ลูกโป่งคือแบบว่าซอมบี้เรียกว่าไงอ่ะ ถือลูกโป่งอ่ะ ถ้ามานี่คือ อันนี้คือดีมากเลย ต้นกระบองเพชรอ่ะ โอเค การ์ดต่อไป อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการ์ดอะไรนะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ลักษณะ เหมือนเป็นต้นอะไรสักอย่างหนึ่งไอเดี๋ยวทำไมมีซอมบี้ในบ้านเนี่ย โอ้โหเพียบเลยซอมบี้ เกิดมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย อ้าวแล้วทำไมเราตายอ่ะ งงมากเมื่อกี้เราตายได้ยังไงแต่ว่าเราไม่โดนซอมบี้นะ อ๋อนี่ไงทุกคน เราจำได้แล้ว อันนี้คือเป็นต้นโคมไฟที่จะให้แบบว่าแสงสว่างอันนี้คือเราจำได้แล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีหมอกอยู่ในบ้านน่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมซอมบี้มันเกิด ทุกคนพูดเลยว่านะรำคาญหมอกมากเลยอยู่ดีๆมันก็แบบว่าจะเกิดก็เกิดนะหมอกเนี่ย ไหนเช็คการ์ดสิ อ้าวการ์ดหาย อ้าว การ์ดหายอ๋ออยู่นี่ โอเคได้การ์ดครบแล้วจะว่าไปเบอร์รี่นี่ก็เยอะแล้วนะเก็บเบอร์รี่ดีกว่า จะได้มีอาหารกิน จะว่าไปเก็บเบอร์รี่นี่กดย่อได้ไหม โอ้ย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 ย่อไม่ได้ย่อไม่ได้ นึกว่าย่อได้แต่ไม่โดน damage ไม่จริง โอ้เจ็บเจ็บเจ็บทุกคนนะว่าเราไม่ได้ตายเพราะซอมบี้นะจะตายเพราะพุ่มเบอร์รี่นี่แหละแต่จะว่าไปซอมบี้นี่ไม่มาเลยนะ แต่มีข้างบนนี่คือโอ้โหหมอกหนามากและประเด็นคือเราไม่มีต้นดอก flower โอ้โหหมอก ทุกคนดูหมอก หมอกนี้มันเกิดมาได้ไงเนี่ยในบ้านเนี่ย มีซอมบี้ไหมโอเคไม่มี โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยข้างล่าง อ๋อยมองไม่เห็น โอเคเราว่าเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ข้างล่างดีกว่า เพราะตอนนี้คือในบ้านนี่ก็มีหมอกแต่ยังไม่มีซอมบี้เกิดยังดีอยู่ ไหนไปดูข้างนอกเฟ ก็ไม่มีซอมบี้เกิดเลยนะ มีแต่มีแค่ 2-3 ตัว ไม่มีเลยหรือเป็นมอทอตหรือเปล่าที่นะแบบว่าปักเอาไว้อะแล้วมีซอมบี้เกิด น่าจะใช่นะ นั่นไงซอมบี้ก็ยังมีอยู่แต่คือนับปักทอนแล้วมาเกิดน้อยลง ทุกคนยังจำสิ่งที่นับพูดเมื่อคืนได้ไหมว่านับปักท็อตแล้วคือไม่มีซอมบี้เกิดไม่จริง หมอกมาเต็มหน้าบ้านเลย ตอนนี้คือพื้นสนามหน้าบ้านนี่คือแบบโอ้โหหมอกเต็มเลย เก็บเบอร์รี่โอ้เก็บเบอร์รี่ก็เจ็บ โอเคไหนดูซินะได้เบอร์รี่มากี่อัน อู้ใน28อาหารพอเพียง โอเคตอนนี้ก็ยังมีการ์ดอีก สัก5การ์ดนะที่เรายังไม่รู้ว่าคือเป็นการ์ดอะไรแต่อันนี้คือน่าจะเป็นใบบัว การ์ดอันนี้ส่วนที่เหลือ เดาๆว่ามันต้องมีอีก2การ์ดเป็นการ์ดที่แบบว่าปลูกในน้ำหรือเปล่าแต่ของที่ drop จากซอมบี้นี่คือเพียบเลยนะอุ้ยซอมบี้มา อันนี้คือนะไม่ได้โดนซอมบี้กัดนะอันนี้คือโดนพืชล้วนๆเลยและประเด็นคือหมอกเต็มหน้าบ้านเลยในบ้านก็มี มองอะไรไม่เห็นเลยอะตอนเนี้ย แต่ดีที่ตอนนี้คือมันยังเป็นตอนเช้าไง ซอมบี้ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเกิด แต่ว่าไปตอนนี้คือมีการอะไรเข้ามาใหม่ไหม แล้วตอนนี้คือน่าจะมีแล้วมั้ง นี่ไง มีด้วย แล้วมีการซ้ำหลายอันด้วยนะ มากดให้หมด ผมว่าคงไม่มีซอมบี้มาข้างหลังนะ ระหว่างกดการ์ดอยู่เนี่ย เพื่อความชัวร์ มาดอก flower เป่าไป โอเค มากดต่อ มาเอาให้หมด หมดยังไง อ๋อ ยังไม่หมด โอเค หมดเรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดู ไอเดี๋ยวอะไรอะ เดี๋ยว อย่าบอกว่าในน้ำซอมบี้มันก็เกิดเหรอ หรือยังไง มีหมอกอยู่ในน้ำทุกคน ว่ามันต้องเกิดแน่เลย คิดว่าอย่างนั้นไปดูหลังบ้านดีกว่า หลังบ้านนี่คือ น่าจะมีซอมบี้เกิด ใช่ไหม ดูจากลักษณะตอนนี้นะ ยังไม่มีซอมบี้เกิด แต่ก็ อ้าว อ้าว ทุกคนนอนนิ้วลั่น โอ้เสียดายเลยอะ ก็จะว่ายน้ำไปที่หมอกแล้วก็เอาดอก flower นี่แหละ ไปเป่าหมอกหายไป ส่วนอันนี้คือการอะไรเนี่ย อ๋อ ใบบัว แล้วลืมไปว่าอันนี้ก็คือเป็นใบบัว แล้วใบบัวนี่ทำอะไรได้ ปลูกให้หมดแล้วกัน ทำอะไรได้อะ แต่ว่าไปโมเดลใบบัวนี่น่ารักจัง มีตาสองตา ใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะ อันนี้ก็ เดาว่าน่าจะอยู่ในน้ำ ใช่ไหม ใช่ด้วย ลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นเห็ดตอนกลางคืนน่ะ เห็ดเล็กๆน่ะ แต่อันนี้คือมันเป็นแบบว่าเห็ดในน้ำอ่ะ โมเดลน่ารักดี ชอบอะโมเดลน่ารักอะมันเหมือนในตัวเกมมากเลยอะ ส่วนอันนี้ คืออะไรอะ ฮะ แมวเหรอ ใช่ไหมทุกคน มันใช่แมวใช่ไหมอ้าวเอาดีๆมันยิงอะไรอะ อะไรอะ อะไรลอยๆอะ ฮะ อะไรอะ ฮะอ้าวยิงใหญ่เลยอะไรอะ ทุกคนมันคืออะไรอะ อะไรแดงๆอะ แปลกดีนะ เหมือนจะลอยไปใต้น้ำนะ ใต้น้ำมีอะไรอะ อ๋อ ซอมบี้ผีทะเล ก็ว่าอยู่ทำไมมันลอยไปใต้น้ำ แต่ก็เป็นการที่ดีนะ ที่เป็นแบบว่ากระสุนที่เป็นแบบว่าลอยไปได้อะลอยไปหาซอมบี้ได้ มาอย่างนั้นจะปลูกการ์ดต่อไป การ์ดอันนี้ที่เราจำได้ว่ามันเป็นเถาวัลย์ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่สาหร่าย สาหร่ายแต่ว่าไปโมเดลน่ารักนะ ดูดิตาแดงๆแต่แอบน่ากลัวอยู่มันเหมือนมากเลยใช่ไหมทุกคน มันเหมือนในตัวเกมมากเลยอะ โอเคต่อไปก็ มันปลูกได้ใช่ไหมถ้าตามตัวเกมมันสามารถปลูกได้ อ่ะไหนลองปลูกได้ ปลูกต้นถั่วลันเตาในใบบัวได้ไอเดี๋ยวนะดูอะไรดี อันนี้ก็ปลูกด้วย อ้าว เอาไหนอะอ้าวแล้วทำไมไปลงในน้ำล่ะ ไอเดี๋ยว ต้นตายไปนะ จมน้ำตายด้วย อะไรอะ แล้วว่าเราวางไว้ในใบบัวนะเมื่อกี้นะไม่ได้กดวางเหรอ ไหนมาลองใหม่สิ กดวาง อ้าวมันก็ได้นี่ แล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่ได้อ่ะ เอ๊ะมันยังไงเนี่ย ส่วนอันนี้อ๋ออันนี้ลอยน้ำได้ ดันเข้าไปในบัว ไม่ได้เหรอ เข้าไปดิ ขึ้นไปสิ มันจะขึ้นไม่ได้นะ เราสามารถตีให้มันขึ้นไปบัวได้ไหม ไหนลองสิ อ้าวไม่ได้โอเค แต่จะว่าไปซอมบี้ใต้ทะเลมันเยอะเนาะ เนี่ยทุกคนถั่วลันเตาก็ยิงนะยิงอยู่ข้างล่างอ่ะ เออใช่นะมีอีกการ์ดหนึ่งนี้นะ การ์ดเนี่ย มันฝรั่งระเบิดอ่ะปลูกไว้ตรงนี้ได้ไงข้างประตู ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้ว เริ่มแล้วซอมบี้เริ่มเกิดแล้วเดี๋ยว เฮ้หวัดดีมองอะไรอ่ะนี่เนี่ย มานี่ตามฉันมา อ้าว บอกให้ตามมา ตามมาสิ มองอะไรตรงนั้นล่ะนี่เนี่ยนี่เนี่ยไม่ฟูใช่ไหมนี่เนี่ยเนี่ยต่อยเลยเออ นี่เฟเอาเฟเอาเฟ ไม่มีอาวุธก็สู้ได้เอาเฟ มาเห็นไหม บอกแล้วไม่มีอาวุธก็สู้ได้ต่อยนี่แหละก็ชนะซอมบี้ได้ จะว่าไปข้างบนมีซอมบี้เกิดไหม โอเคไม่มี ไปเราไปดูสถานการณ์ข้างล่างดีกว่า เพราะตอนนี้คือซอมบี้น่าจะเกิดแล้วนะ ดูจากข้างหลังบ้านก่อน กดปุ่มสิ ก็ดูแล้ว ไม่มีอะไรนะ มีแต่แบบว่าพืชมันโจมตีซอมบี้ใต้น้ำอยู่ข้างล่างอะ่ะ ส่วนซอมบี้ที่อยู่ในหมอกในน้ำอ่ะก็ไม่เห็นเกิดเลยนะ เนี่ยมันโจมตีแค่ในน้ำแล้วมีปลาอะไร drop เพียบเลยเนี่ย มีกระดูกด้วยมาจากไหนอะแต่ซอมบี้เปล่า โอเคตรงนี้คือไม่มีอะไรนะ มีแค่แบบ ซอมบี้ใต้น้ำธรรมดา หรือนะคิดมากไปเองหรือเปล่าว่าถ้าหมอกอย่างเงี้ยเกิดแล้วมันจะมีซอมบี้เกิดมา แต่ตอนนี้คือไม่เห็นนะ ตัดมาอยู่ที่หน้าบ้าน หน้าบ้านนี่คือแบบว่าโอ้โหเหมือนสงคราม สงครามแบบซอมบี้มาก ซอมบี้นี่คือแบบโอ้โหเพียบเลย แม้กระทั่งซอมบี้ลูกโป่ง ซอมบี้นักกีฬายังมาเลย แต่ซอมบี้ก็ไม่สามารถปราบต้นไม้ลดลงได้นะ เพราะต้นไม้คือแบบว่าเยอะมากๆ ส่วนในหมอกเนี้ยแทบมองอะไรไม่เห็นเลย และคือตอนนี้ก็ยังมีซอมบี้เกิดนะ ใช่ไหม ไม่เห็นนะ แต่พืชโอ้ย แต่พืชก็แบบว่ายิง โอ้โห อันเนี้ยชัดเจน วางเชอรี่ เชอรี่ระเบิดไป เอ้า แล้วทำไมไม่ระเบิดล่ะ มาอีกต้นหนึ่ง เห็ดระเบิด เอ้า แล้วทำไมไม่ระเบิดล่ะ เอ้า เอางงงงแล้วงง แล้วก็โอ้น้องตาตายน้องตาตาย ไม่ได้ตายเพราะซอมบี้อะตายเพราะพืช กินเบอร์รี่ก่อน เกือบตาย และในบ้านนี่คืออะไรนั่นน่ะ โอ้โห ในบ้านนี่ก็แบบว่าซอมบี้เพียบเลย นู่นนู่นซอมบี้เหลือตัวหนึ่ง มานี่ มานี่ จะว่าไปนะเพิ่งสังเกตได้ปะอ้อเดี๋ยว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 น้องตาตายน้องตาตาย ใช้ skill ก่อน ไป พืชน้ำแข็งยิงไป ทุกคน ตอนนี้ดูหัวใจนะสิ ข้างวิกฤตนะฮะน้าตายคือแบบว่าเกิดอย่างนู่นเลย แอปเปิลใช้ skill ไป นั่นแหละ โอ้โห แต่ฟาบี้นี่คือแบบว่าเกิดเพียบเลย หลังบ้านนี่คือไม่ค่อยเท่าไหร่นะ หลังบ้านไม่ต้องไปดูก็ได้ แต่หน้าบ้านเนี่ยคือต้องดู หน้าบ้านเนี่ยโอ้โห ซอมบี้เพียบเลย ดูจากแบบว่ามีเนื้อซอมบี้ มีทั้งเหรียญทั้งการ์ดทั้งผง skill ก็เห็นได้ชัดว่าเพียบ เยอะมากๆ แต่ดีอย่างหนึ่งนะ คือเราปลูกต้นไม้ไว้เยอะอะซอมบี้ก็เลยแบบว่าไม่สามารถมากินต้นไม้แถวนี้ได้ ไหนไปดูหลังบ้านสักหน่อยสิ หลังจากที่บอกว่าไม่ต้องห่วงหลังบ้าน หลังบ้านก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่แบบว่าซอมบี้ผีทะเลอยู่ข้างล่าง ส่วนหมอกก็ ไม่มีอะไรเกิดนะ รู้สึกเหมือนจะมีนะ ตอนนี้คือแบบว่ากระสุนของแมวแล้วกัน กระสุนหนามของแมวเนี่ยกำลังลอยไปซึ่ง ในน้ำมันมีใช่ไหม โอเคมีเอ้ยเดี๋ยวอะไรนั่นน่ะ ทุกคนเห็นไหมอะไรอะ เหมือนในหมอกข้างล่างในน้ำเหมือนจะมีอะไรนะแวบๆ น่าจะเป็นดิน ไหนเราใช้ skill ซิ ใช้ได้ด้วย นึกว่าใช้ไม่ได้นะ ถ้าแบบว่าถั่วลันเตามีอยู่ในใบบัว ใช้ได้ ส่วนอันนี้ใช้ไม่ได้ แต่อันนั้นนะ ก็ใช้ไม่ได้แฮะ โอ้โหในบ้านนี่คืออะไรเนี่ย หลังจากที่แบบว่าซอมบี้เกิดในบ้านสภาพนี่ก็แบบมีอะไรขาวๆติดที่พื้นด้วย อะไรก็ไม่รู้นะ ทุกคนนะว่าเราต้องมีอาวุธแล้ว นี่เลยต้องใช้ pickaxe นี่แหละจากการซอมบี้ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างล่างดีกว่า เพราะตอนนี้คือแบบว่าซอมบี้นี่คือมันมาเยอะนะ สนามหน้าบ้านนี่ก็แบบว่าเยอะอยู่แล้วส่วนข้างหลังก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ทุบประตูทิ้งเลยกันตรงเนี้ยประตูคือไม่ต้องใช้ เนี่ยหลังบ้านมีซอมบี้เกิดเลยแต่ทางกลับกันคือหน้าบ้านนี่คือโอ้โหสงคราม ดูเดี๋ยวหูซอมบี้เพียบเลย กระบองเพชรนี่ใช้ skill ได้ไหม ได้ เป็นกระบองเพชรที่มีหนามสีฟ้า ให้เดาว่าน่าจะเป็นกระสุนสายฟ้านะ เดี๋ยวจะมีคนถามว่ารู้ได้ไงพอนะเคยเล่นเกม Plants vs Zombies ภาค2มาแล้วก็ภาค1ด้วย ก็เลยแบบว่าจำความสามารถของการ์ดได้บางตัวถึงน้องไม่รู้ความสามารถพืชทั้งหมดแต่นะก็จำได้นะว่าพืชหลายๆอันสามารถทำอะไรได้บ้างแต่จะว่าไป พืชอันนี้สามารถใช้ skill ได้ไหม ไม่ได้ มีแต่อันเนี้ยใช้ได้ ให้เดาว่าซอมบี้ในหมอกนี่คือเต็มไปหมด โอ้โหอะไรเนี่ย ปลาเพียบเลย หลังบ้านนี่คือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปลาตอบเพียบเลย ทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่เห็นซอมบี้นะ ในหมอกน่าได้มีซอมบี้หรือเปล่า ไหนลองว่ายไปดูสิ เหมือนเราที่เห็นอะไรแวบๆนะ โอ้โหหมอกเพียบเลย ในน้ำมีอะไรไหม อ๋อกรง spawn แล้วก็มีว้ายซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ใต้น้ำ แล้วก็ว่าอยู่ว่าพืชเนี่ยมายิงอะไรในน้ำอ๋อซอมบี้ ซอมบี้ใต้น้ำที่ออกมาจาก spawn โอ้ยเดี๋ยวพืช ซอมบี้บนบกก็มา อะไรกันเนี่ยคือมากันแบบว่าทั่วทิศมากเลยในน้ำก็มานั่นๆทุกคนเห็นไหม ในบกในน้ำก็มาโอ้โหรอบนี้ คือแบบว่าเราต้องวิ่งมาฝั่งในน้ำกับในบกเดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้อะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นซอมบี้น้ำไม่ใช่เหรอ เนี่ยโอ้โหเราว่ายเร็วด้วยนะเมื่อกี้ ใช้ skill ก่อน อ่ะยิงไปยิงไปนั่นแหละ แต่รู้สึกจะมีซอมบี้ธรรมดาในน้ำด้วยนะ มีผง skill ด้วยดีเลย แต่ตอนนี้คือหน้าบ้านไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะแต่เอาหลังบ้านก่อน ใช้ skill ไป ใช้อีกรอบนึง ยังอยู่เหรอ หมดหรือยังเนี่ย เดี๋ยวลองใช้อีกรอบแล้วกัน ใช้ skill ไป โอเค หมดแล้วในหมอก ไม่มีซอมบี้แล้ว ทุกคนล่าสุดมีซอมบี้ในน้ำด้วยนะ ในบกนี่ก็ลำบากแย่แล้ว ตัดมาตอนเช้าก็อย่างที่เห็นนะทุกคน ตอนนี้คือซอมบี้เงียบกริบเลย ไม่มีซอมบี้เกิดนะตอนเนี้ย ในหมอกเนี่ย แต่นะรู้สึกว่าพืชนั้นหายไป 2-3 ต้นนะ คิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าพืชมันน้อยลง แต่ในบ้านนี่คืออะไรเนี่ยสีขาวๆ อ๋อหิมะ มีหิมะในบ้านด้วยเหรอ เพิ่งเห็นมีหิมะในบ้านด้วย อ้าว ดันไปขุดพื้น โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาบล็อกมาปิด เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ไหนดูซิตอนเนี้ย เช้าแล้วก็การ์ดจะมีอะไรไหม เดี๋ยวขอเอานี่ออกให้หมดก่อน จากที่น้ำมองตรงนี้นะ ตรงหน้าต่างรู้สึกจะไม่มีซอมบี้เกิดนะ โอเค ไหนไปดูซิการ์ดมีอะไรไหมรอบนี้ อู้การ์ดใหม่นะ แล้วมีการ์ดแบบคูณ2ด้วยนะ กดมาให้หมดเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าการ์ดจะมีอะไรบ้าง จากที่เห็นนะรู้สึกจะมีการ์ดใหม่สัก2อันนะ ไม่ใช่สีม่วงนะ เป็นสีเขียว มี2อัน โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้ว ทุกคนจากที่นั้นดูนะ มันมีการซ้ำ2การ์ด 2-3 การ์ดนี่แหละ แล้วก็มีการ์ดที่เป็นคูณ2ด้วยนะ ประมาณ2การ์ด แล้วก็มีการ์ดใหม่3โอเค ได้การ์ดมาแล้วไปปลูกที่สนามหน้าบ้านดีกว่า เพราะตอนนี้ในเวลาตอนนี้คือซอมบี้มันยังไม่เกิดไง ก็แบบว่าไปปลูกก่อน ถ้าไปปลูกตอนกลางคืนนี่ซอมบี้ก็น่าจะเกิดเยอะ มาเดี๋ยวไปดูกันชัดๆว่าการ์ดใหม่คือจะเป็นการ์ดอะไร การ์ดแรกนะ อันนี้คือไม่ต้องเดาเลยคือมันเป็นการ์ดวอลนัท แต่เป็นวอลนัทที่เป็นแบบว่าวอลนัทแบบไซส์เล็กนะ ไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่ที่เราปลูกเอาไว้นะ ส่วนการ์ดต่อไป อันนี้คือเป็นต้นไม้กินอะไรกินซอมบี้ เหมือนเดิม ส่วนอันนี้ก็เป็นว่านหางจระเข้ ถึงมันจะมีเป็นแบบว่าฮิวได้นะ แต่ก็ฮิวไม่ได้จริง ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นกระหล่ำ การ์ดต่อไปอันนี้เป็นต้นบูเบอแรง อันนี้ ต้นอะไรไม่รู้นะ อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน มันต้นอะไรอ่ะ อุ้ยทำไมหน้าเฝ้าอย่างนั้นนะ จากที่นั้นดูแล้วนะ น่าจะเป็นต้นผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่งไหนลองตีสิ ไม่ใช่ผลระเบิด ไหนเข้าไปอ๋อเดี๋ยว โอ้อ๋อ นัดรู้แล้วทุกคน มันเป็นต้นอะไร แต่เจ็บมากตอนเนี้ย ง่ายๆเลย แต่ทำไมนะดูไม่ออกนะ มันคือเป็นต้นทุเรียน มันคือต้นทุเรียนทุกคน ใช่ มันเป็นต้นทุเรียน อู้แต่อันเนี้ยมะพร้าว ให้เดาว่าน่าจะเป็นแบบว่ายิงกระสุนปืนใหญ่มะพร้าวไป แต่โมเดลนี่คือมะพร้าว คือมะพร้าวจริงๆอ่ะ ชอบอ่ะโมเดลเนี้ย ส่วนการ์ดนี้อย่างเราได้ไปปลูกหลังบ้านดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันคือการ์ดอะไร ส่วนหลังบ้านนี่ก็ มีปลาอะไรคือเพียบเลยที่ตายอยู่นั่นน่ะ ส่วนการ์ดนี้ก็ปลูกในน้ำได้ ปลูกไว้สักหนึ่งต้นแล้วกัน ส่วนอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวไปปลูกที่หน้าบ้าน เอาไว้กันซอมบี้ เพราะหลังบ้านนี่คือซอมบี้มันมาแล้วนะ ส่วนการ์ดอันนี้ ดูจากสีส้มน่าจะเป็นต้นส้มมั้ง วางไป ไอ้เดี๋ยวอยู่ในน้ำอ่ะ เอาแล้วทำไมมันอยู่ในน้ำล่ะ เอาโอ้โหเสียดายการ์ดเลยทุกคน โอ้เสียดายอ่ะ มันอุตส่าห์ไปอยู่ในตู้สุ่ม โอ้โห เสียดายเลย ทุกคนตอนนี้คือเบอร์รี่แบบว่าเพียบเลยอะ ตอนนี้คือน้ำไม่ โอ้โหเจ็บเจ็บโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ตอนนี้คือน้ำไม่อดตายแล้วนะ แต่น้ำจะตายเพราะพุ่มเบอร์รี่นี่แหละ ได้มา38กว่าอัน สถานการณ์ตอนนี้นะก็ลองปลูกเป็นต้น เขาเรียกว่าต้นแมวนะกัน ต้นแมวปลูกบนพืชได้ด้วยนะ แล้วก็นึกว่าแบบว่าปลูกในน้ำได้ แล้วก็แบบว่าลองปลูกดู ซึ่งไม่ตาย โอ้โห ซอมบี้มาเกิดในบ้านอีกแล้วอะ เกิดบ่อยไปนะ ซอมบี้ในบ้านเนี่ย เห็นดูหลังบ้านสิ เอาเดี๋ยวไม่มีประตูนี่นะ แล้วก็ปุ่มทำไม ตอนนี้จากหลังบ้านนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ไม่มีซอมบี้มาก็2-3ตัวนะ ซึ่งต้นมันฝรั่งนะก็หายไปแล้วด้วยนะ อุ้ย เดี๋ยว ทุกคนเห็นไหม นั่นน่ะ ซอมบี้ยักษ์ เกิดต่อหน้าเลย ซอมบี้ อ้าว หัวหลุดเลยตายเลย พูดเลยว่าซอมบี้นะตอนนี้คือทนทานกับพืชแบบว่าหลายๆชนิดของน็อตไม่ได้เลย อู้ฝนตกด้วย พูดเลยว่านะตอนนี้คือบรรยากาศคือเต็มใจมากเลย ถึงจะไม่เห็นซอมบี้ก็ตามแต่ก็รู้ว่าอยู่ในนั้น น่าจะเยอะ ส่วนหลังบ้านอันนี้คือนะก็ไม่ต้องห่วงนะหลังบ้านไม่ค่อยมีซอมบี้แต่หน้าบ้านนี่คือเพียบเลย ส่วนในบ้านก็ไม่มีอะไร ระหว่างนี้นะก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ดูซอมบี้ในหมอกไป แล้วก็ดูในบ้านสักเล็กน้อย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีซอมบี้เกิด โอ้โห ทุกคน เนื้อซอมบี้ในกระเป๋านะคือแบบว่า60กว่าชิ้นน่ะ สงสัยในหมอกมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงนั่นว่าแล้วต้องมีกรงสบาว กรงสบาวมาอีกแล้วอะ กรงสบาวขุดออกก่อน โอ้ว้ายว้ายอะไรอะอะไรอะ ซอมบี้อะไรอะห้อยหัวมาโอ้โหจะตายจะตายคือช่วยจัดการซอมบี้ อ้าว ตัดภาพมาตอนนี้คือซอมบี้เนี่ย ซอมบี้ในหมอกนะตอนเนี้ยคือโอ้โหเยอะมากๆเลยตอนเนี้ย เนี่ย โอ้โหดูทุกคนโอ้โหเห็นไหม น่ะมา10กว่าตัวมาเป็นกองทัพเลย แต่ตายในทีเดียวเพราะน้ำมีต้นมะพร้าว กับต้นกล้วย ที่แบบว่าเป็นระเบิด ถึงซอมบี้จะมาเยอะแค่ไหนแค่โดนต้นมะพร้าวกับต้นกล้วยที่ความสามารถคือเป็นปล่อยอะไรปล่อยระเบิดไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราโดนอะไรดีโอ้ยโอ้โหมันมาอีกแล้วโอ้ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากตายไม่เอาเพิร์ดอย่ายิงฉันนะเพิร์ด อย่ายิงให้ยิงนู่นแทน ไอเดี๋ยวอะไรอะ ไม่เห็นอะไรแวบๆอ๋อซอมบี้ยักษ์ จัดการมันโอ้โห โอเคทุกคนตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มเช้าแล้วนะแต่ฝนยังตกอยู่ ซึ่งในหมอกก็ยังมีซอมบี้อยู่ซึ่งมันมีกรงสปาวในนี้ด้วยและประเด็นคือมีหมอกอยู่ตรงหน้าบ้าน มาจากไหนก็ไม่รู้นะหมอก ในบ้านก็มีหลังบ้านก็เหมือนจะมีเพิ่มนะ โอ้โหตอนนี้คือแบบ ซอมบี้รู้สึกจะแบบว่าเตรียมตัวจะมาบุกเข้าบ้านนั่นแล้วนะเพราะตอนนี้คือมันเกิดในบ้านอะคือตอนนี้คือมันยึดในบ้านของน้อยไปแล้วอะ โอ้ทำไงดี สงสัยคลิปหน้าเราต้องแบบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อการซอมบี้เนี่ย เพราะตอนนี้คือซอมบี้คือมันโอ้โหแห่มาเพียบเลยในบ้านยังไม่เว้นเลย โอเคนะขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง KandNot TV ด้วยนะ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อู้จะว่าไปอันนี้น่ารักดีนะ บ๊ายบาย